สบายดีสบายดีบรรยากาศยามแลงพี่น้องจ๋ากำลังออกบ้าน
แค้นมาข้อเด้เฮ้ย
เฮาสิไปไสกันมื้อนี้
เฮาได้ยินเฮาได้ยินข่าวว่ามีงาน
มันบ่แม่นได้ข่าวว่าสิมีมีอยู่มีกิน
เออ
เออก็เลยสิไปเบิ่งว่ามีหยังกินเนาะ
อืมถ้าเป็นตาเฮาก็อยู่ต่อ
คันบ่เป็นตาก็ฟ้าวมา
อืม
<laughs> พี่น้องสิไปเฮือนสาวสุยเฮือนยายเงิงนั่นเอง
ดีนะ
เมื่อวานเห็นอันลาวมาห่อในเฮือนเฮาอยู่
อ๋อ
มื้อนี้ได้ข่าวว่าเฮือนเรามีกลิ่นก็เลยพาออกไป
เฮ้ยห่อทั้งแม่ทั้งลูกนะเมื่อวานนี้ ลูกห่อเมื่อก่อนบรรยากาศนะ
อันนี้จะเป็นข้างบ้านพี่น้อง เข่าเนาะเข่าก็เริ่มออกแล้วตั้งท่ออันนี้จะเป็นบ้านหนองแต้อันนี้แยกสามแยก
นรกแตก
อันนี้จะเป็นโรงเรียน
บ่อนกักโต
เขาเจ้ากักโตได้นี่แล้วพี่น้องจ้า
อ่านั่งคงหมกเคเมกอยู่แค่ภายแต่ยังมาไลฟ์ภายในดอก
อันนี้จะเป็นบ้านยายเงิงบ้านสาวสุย
มาหรือยังวะ
อ้าวมีงานอย่างคือมิดซีรี
อืมเอามาผิดหมู่บ่เฮ้ย
คือบ่มีขู่มีคนหรือว่ามาผิดหลังหรือจังไดบ่ฮู้ฮัลโหล
อืม
เออ ยังบ่ทันมา
อ้าวมีคนอยู่อยู่บ่
ยังบ่ทันมาซ้ำ
ฮะ
อ้าว
ยังบ่ทันมาผู้ไปชื่อก็ได้
อื
ไปซื้ออีหยังเดี๋ยวนี้
มแต่ไม่ซื้อค่ะซื้อแน่ซื้อแค่ทางเดียว
อ้าวบ่ได้มาแต่เฮิงแล้วล่อนแต่กี้น่ะมันโล่งในเนาะเฮือนเนาะ
เป็นฟีด
ปิดคือฝนสาด
อืม
เสียเจ้านะ
อันหลังนี่ก็สิเป็น
เป็นประโยชน์
เออเขา
แผ่ออกได้ได้นี่นะ
เขาเจ้าบุ้มไปเลยซื้อมาแต่ซีโน่อันนี้ทางไปซีโน่น่ะ
เฮ้ย
หืม
แผ่ออกได้ได
เขาปีนนะ
อันนี้ให้น้ำให้งัวน่ะอ่างน่ะ
ก็หลุดขาออก
ปีน
เขาเอายังต่อลงไปเลยนี่ละ
ไปอยู่ท้องเพื่อนน่ะ
เอาพูดเอาเอาสองคน
อืออ้าวมาแต่ไสอีกนะ
จากอันโหลดไปเต้เด็กๆได้เศร้านี่เสียงป่าไปแซวแซวอืม
ดำเมื่อน่ะ
เบิ่งในข่าวยายเงิงนะงามงาม
โอ้
อ้วน
เออขึ้น
ไปแต่นะ
ขึ้นมาได้พี่เฮ้ย
อืมขึ้นมาโลด
อันนั้นบอไปห้าไม้เดียวนะ
อ้วนข่าวเราออกเบิดแล้ว
เออขึ้นมาเบิ่งอยู่เทิงผู้งาม
เออพวกยายรักมองมาเด้อเด้
มาสวัสดีพี่น้อง
อันนี้เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านนะ
พ่อสาวสุยน้องจ๋าอ๋อ เฮือนเพิ่นก็สิเป็นทรงโบราณแต่ว่าเพิ่นก็ปิดเนาะถ้าเป็นสมัยโบราณเขาเจ้าสิบ่ปิดได้ป่าโล่งให้มันอากาศเย็นๆ
มีหยัง
คือได้กุ้ง
เอาที่นอนคือกัน
บุ้งซื้อมากขึ้นกินบ่เบิด
กินตอนเพลบ่เบิด
สบายดีพี่น้องเนาะ
ยายเงิง
ว่าสิมากินวันเกิดร้านเช้ากะยังบ่มาเนาะผู้ไป
สวัสดีพี่น้องนางถาร้าน
อะ
ซื้อ
สาว
แล้วไปใส่ไปเมือง
ไป
ซื้อซื้อปลา
ไปซื้อปลาซื้อหยังอะไร
บ่ยาย
อืม
ฮะ
ต่อไปใหม่ว่าดีนะ
ต่อไปไหมอันแต่ตีนจะไป
ต่อ ต่อเครื่องมาได้นี่
เฮือนแล้วกว้างกว้างพี่น้องอันนี้น่ะสิเป็นอ่าซานหรือหม้องล้างถ้วยล้างจานเนาะทางนี้อันนี้สิเป็นเฮือนครัวแต่ว่ากว้าง
โอเคงาม
สมบรรยากาศด้านหลัง
ต่อแต่ ต่อแต่เฮาไปสวรรค์หมดแล้ว
เนาะน่าสิเฮ็ดยื่นออกไปฮอดพุ่น
เออ
ราชเหตุอยู่ไหนคุณน่ะ
เฮาอยากเฮ็ด
เออ
เฮาอยากเฮ็ดซ่านอยู่ฮะยังบ่ทันได้ไหม
อืมพี่น้องจ๋าด้านหลังสิเป็น
เออ ยังได้อยากเฮ็ด
นาเราเอง
งาม
ซ่านน้อยๆอยู่
นั่นแหละ
งามมาเลยพี่น้อง
ข้าวเราน่ะงามได้ออกแล้ว
อืม
ครัวบ้านๆครัวสมัยก่อนก็สิล้างถ้วยล้างจานในเรือนจั่งซี้แหละ
โพด
อืม
โพดว่างาม
งามขี้ฝุ่นขี้งัว
งามแต่เขาดอนี่แล้วเขางั้นกับเจ้าเลี้ยไปเบิ่งแน่แดงจืดคืน
เอออันแดงๆนะบ่
ตายหย่อลงได้มันบ่แม่นหญ้าได้หามันตายหย่อได้
เออ
เออ
คือสิเป็นช่วงมันแดดเนาะ
เออบ่แม่นหญ้าได้หามันตาย
อาผู้ใดไปหาเห็ดมานี่
เออ
พี่น้อง
เฮานี่แหละอันนี้เฮาเฮาว่าสิไปจองเบิ่งงัวแล้วเฮาเห็นหาแล้วเอามา
ในห้วยบ่
มันออก
เออ
เฮ็ดเริ่มออก
เฮ็ดสิเริ่มออก
ฝนตกพี่น้องเห็ดก็เลยเริ่มออกเนาะโอ๊ยอยากไปหาเดะอันนี้เห็ดในห้วย
อืม อืมมันมัน
พอแกงหน่อยหนึ่ง
เออพอแกงหน่อยเอาในเตียงพอกลับดิเด้
อืม
เฮ็ดโขกบ่ยาย
เออเฮ็ดคกแล้วเด้นั่นน่ะเอาในเตียงพอกลับ
เห็ดโคก มันหั้งก็ออกบ่ทันได้เฒ่ามันกำลังมีแต่ดอกน้อย
หาก็ออกนะฮะ
บ่ได้มันเคยออก
เออบ่ได้เคยออกก็ไปเบิ่งโลด
ครัวเราสะอาดสะอ้านเด้พี่น้องเราห้อยเป็นระบอกระเบียบหม้อแหกแต่กระโปกระทรงกระซามกะละมังครกสากเก็บ
อืม
คนคนบ่หลาย
ของ
เออบ่มีคนบ่หลายในเทิงเฮือนมีแต่สองเฒ่า
อืม
คนหลายคือเพื่อนเฮาอุตส่าห์
หอมหัวแดง
มีแต่สองเฒ่า
เดี๋ยวไปเราน้ำ
หืม
เราไปเลยว่ะ
เอาเลย
อืม
จะถูกเลย
นั่งกินข้าวไปแหละ
อ่าถูกแล้ว
โอ้ยเศร้าเลยละเบิ่งเพิ่นว่า
อืม
นี่แต่ว่าอยากอยากหยังก็กินไปเสร็จแล้วว่ะแค่แนมจะกินเต็มอิ่ม
กินเท่าละน้อย
อืม
กินทีละหน่อยแล้วก็กินดูเอา
อ่ากินดู
ที่เขาเหนียวก่อน
อืม
ข้าวเหนียวนี่แหละ
เราบอกกินนะข้าวเจ้า
เฮือนลาวก็สิเป็นเป็นสามล็อกพุ่นเด้
เจ้ามันนี่
อันนี้สิเป็นล็อกที่สองล็อกที่สามพุ่น กว้างเนาะมีหลายห้องอันนี้ก็สิเป็นสองห้อง
อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บเพชร
เออเก็บ
อายา
อันนั้นก็จะเป็นห้องเก็บอัน อันพลอย
เออเก็บเป็ดเก็บพลอยจะเก็บยังแหละโคโค
หมายถึงพลอยกวาดเฮือนแม่นบ่
อืมพลอยกวดเฮือน
อายา
เก็บพลอยกวดเพื่อน
เพจกับเพจอยู่ในอัน ท่าหนา
เออ
ได้เฮือนหลังน้อย
ในเครื่องสำอาง
แต่ว่ามันก็สิมืดๆแหน่เพราะว่าเพิ่นแอ้ม
เออแอมนี่แหละมืดแน่หักเห็ดไรคัน
ฝนมันสาดบ่
สาดและคัน
เออ
พ้นมาเลยสิซอดพี่ไร
อืม
ใส่ ตู้เย็นนี่กับจนเอาผ้าห่มห่อเมียนไปแล้ว
พอเป็นเฮือนทรงโบราณนะเขาเจ้าก็ปาโล่งแบบเกยเฮินเกย
เออ เออ เออ
เนาะ
เฮือนโบราณนะ
แต่ว่าพอแอ้มแล้วก็สิมืดๆแหน่จักหน่อย
บ่แม่น เออเฮือนโบราณ
เงินปัดง่าย
อืม
แม่น
เออ
เฮือนแบบนี้บ่ค่อยอันนั้นเด้
เออ
เว้นบ่เฮือนดินปูกระเบื้องนะโอ้ย เสร็จแล้วเสร็จอีก
รำคาญ
คันไฟบ่ดูแล้วมันยืดอยู่เนาะ
อืมแต่ว่าเฮือนไม้แบบนี้นะมันบ่ได้สกปรกเด้อ
ว้าว
แม่น
สะอาด
ปัดลงน้ำโป่งน้ำอันนี้
เออ เฮาปัดอัน ลักเถื่อบ้ามือปัดกับ พ่อปานนี่
สิเป็นหยังลมมาผัดกับไปเบิดเลย
อืม พ่อปานนี่
เฮือนเฮือนอันปูกระเบื้องนะย่างไปแล้วเปื้อนอีกแล้ว
โอ้ย
เอออืม
คำมาดูอันทูก็ห้อยเป็นขี้เหนียงแล้วเฮือนกระเบื้อง
อืม
เนาะ
อืมอืม
ปูกระเบื้องแล้วยังบ่แล้วสาดซุมื้อนี้ก็ยังปูสาดคือเก่า
แม่
แก้วมังกรน่ะก็เป็นสมอ
น ฮะ
แก้วมังกร
ปูสาดแล้วบ่ปูสาดก็บ่ได้
บ่ ฮักกับเป็นกับพ่อป้านั่นแหละ
เกลืออีหยังก็ย่าอยู่นะอ่ะแก้วมังกรนะ
เครือพักตำลิง
อันนั้นได้
เออ เครือพักตำลิง
ของอีแมมนะหก
ปนาลงล่างมา
ก็ไปตั้งนะฮะ
เออก็ในหันนั่นแหละ
ตั้งปั๊มน้ำนะฮะบ่ตักเบาเนี่ย
เออมองสามแยกส่งว่ามีอะไร
เอาพานออกเห็นยังก็บ่
บ่าวว่าเนี่ยเป็น
มัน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 มืดเด้แบบว่าห้าออกแล้วมันก็โล่ง
บ่พี่น้อย พี่น้อย
ฮะ
อันบ่าวว่าน่ะเป็นน้องหลานแม่บักล่าบ่
ว่าเรื่องโควิดในเดือนนี้พี่น้องเอ้ย
เพื่อเป็นนอกแท้ๆบ่หรือว่า
เป็นน้องแท้ๆ
น้องหลาก็จะเออนี่นะหมอพูดมาน้องหลาน้องหลา
โพดอันนี้พี่น้องกอขาวยายเงิง อื้อ
บ่ได้เขาบ่ได้อันนั้นได้เขาเอาแต่พวกอันเป็นไข่แล้วเอาไป
สาวน้อยในดงข้าว
จะอ่อนเข่าแล้วพี่น้องมันได้ก่อหนึ่งอ่ะ นี่มันตั้งท้องจิกำลังออกแล้วนะ
เอ้ามันเซิงกันติ
ออกแล้ว ไม่ใช่บอมันเริ่มออกกันแล้วนะ อัน หน้าเราติดกันเลย
เจ้าหน่อยก็ได้ค้างไก่แล้วนี่ยายนี่
นี่ให้มันไม่ออกมา
เฮ้ย จะใส่เบ็ดกบอะไรไหม กบคือโตใหญ่ปลาขาวใหญ่กบก็ใหญ่ได้พี่น้อง
เขามันออกไปแล้ว
ฉันสวยมากเลย ฉันสวยขาวนะ หน้าเหลี่ยม งามบ่พี่น้อง งามแล้วกดแชร์
ขนาดเขาอีเตี้ยพี่น้องจ๋าพี่ เพียงพอมันออกแล้วมันจะเพียงคอพี่
กอหนึ่งนะสองกรัม
ถ้ามันบ่งามมันก็บ่เพียงฮอดแอว
อืม
เจ้าก่อใหญ่ๆ
สวยมากเลยท่านผู้ชม ท่านน่ะก็สิเปิดเพลง
หน้าเรามีผักแว่น
เออในศูนย์กักตัวนี่ออกไปแล้วเก้าคนพี่น้องมื้อนี้แต่ว่า หมอก็ฉีดวัคซีนให้แล้วแม่นบ่ ฉีดวัคซีนให้ก่อนออก โพดโพว่าข้าวงาม ลงมาเบิ่งด้านลุ่มก็สิบ่งามปานใดพี่น้องเอ้ยบ่คืออยู่เทิงเรือนยายเงิง
แต่ว่าเขตเทิงมัน
อยู่เทิงเรือนนี่สวยมากเลยนะ
น้ำขี้งัวไหลลงมา
อืม
น้ำเบิด
บ่งามแต่นาข้อย นาพวกเรานี่เรียบร้อยหากงามอยู่แต่แถวน่ะกกกระเดาน่ะเด้ กับกกม่วงนะ บัดแถวเทิงผัดงาม ทางลุ่มลงมาผัดโอ้ย ใส่ปุ๋ยก็ไม่ทันแล้ว
ให้นี่งามสุดๆขนาดระดับห้างได้ห้างเป็นศอกนะ มันก่อใหญ่
อืม มันได้รับน้ำขี้สีเต็มๆ นี่น้ำขี้สี
ในผักแว่นก็งามงาม
เหมาะแล้วใส่ถ่อลงมาในใส่นี่
มันถอนเยอะเนี่ย
หื
นี่ ปะถอน
อืม ใส่ถ่อลงนะเออน้ำขี้สีสมพอมันจะงามเข้าก็ได้
อีซี่คืออะไร
พี่น้อง ฟ้าห้องบึมบั่มบึมบั่มมานะกระโดดฝนตก
เออนะมังกรมันเป็ดอยู่เด้ มันแก่
อันนี้คือบ้านยายเงิง พี่น้องไว้ไว้สำนีเด้อพี่น้องเด้อไว้พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ก็